ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายแมวสามารถเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณให้การสนับสนุนทางอารมณ์และความร่วมมือ การมีปฏิสัมพันธ์กับแมวไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวลแต่ยังช่วยส่งเสริมความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย การเลี้ยงแมวสามารถส่งเสริมการพัฒนาทางปัญญา และสังคมในเด็กสอนพวกเขาเกี่ยวกับความรับผิดชอบ และความเห็นอกเห็นใจ การเป็นเจ้าของแมวไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความรู้สึกโดดเดี่ยว และแยกตัวแต่ยังให้ความเป็นเพื่อนที่มั่นคง การมีแมวสามารถนำมาซึ่งประโยชน์หลายอย่างต่อสุขภาพทั้งทางโดยตรง และทางอ้อมทำให้ชีวิตที่ดีขึ้น การมีแมวเป็นเพื่อนร่วมบ้านไม่เคยทำให้คุณผิดหวังพวกเขาเติมเต็มชีวิตของเราด้วยความสุขเป็นเพื่อนที่แท้จริง เติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความรัก และการเป็นเพื่อนที่ไม่มีเงื่อนไขจากแมววันนี้